เฮ้ย รับโค้ดพี่ก๊อตสุด limited เดโคพี่ก๊อตว่ะ เพียงทานเมนูการิต้า รับคาราเมลหวานฉ่ำแสนอร่อย จัดเลยดีรออะไรอ่ะ วันนี้ครับเราจะไปกินบาร์บีกอนกันนะครับ ตามล่าบาร์บีกอนนะครับ
ที่โรบินสันฉะเชิงเทรา
เพราะว่าที่นี่
ไม่มี
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
บ่ายโมงกว่า
บ่ายสองครับ แต่ว่ารถไฟออกเก้าโมง เรารอบกี่โมงวะเก้าโมงเก้าโมง
ๆบ่ายสองครับ
เก้าโมงยี่สิบนะครับ
เออกำลังจะขึ้นเก้าโมงครับแต่เขาไปก่อนแล้วครับ
ตอนตอนนี้เก้าโมงครึ่ง <laughs> โคตรเหี้ยเลย เดี๋ยวไปดูหนังก่อนแล้วกัน
เออดูหนังก่อนครับ
Two thousand years later.
ตอนนี้เราก็ถึงสถานีรถไฟแล้วครับ ที่กล้องอย่างดีอ่ะ
ฮะ
ตอนนี้เราจะไปสถานีไหนนะฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราฮะ รอบบ่ายสองเพราะว่ารอบเก้าโมงเราไม่ทันรถออกเก้าโมงเราตื่นแปดโมง
ตื่นเก้าโมงไอ้เหี้ย
ตื่นเก้าโมง
ถึงแล้วครับ
ถึงฉะเชิงเทราแล้วครับไปไหนต่อ
กลับ
ไปโรบินสัน
ไปโรบินสันครับ เท่าไหร่ครับ นี่ครับ
สวัสดีครับวัยรุ่นวัยรุ่นซิ่งครับ เดี๋ยวเจอที่ฉะเชิงเทราเลยครับเอ้ยโรบินสันเลยครับ
ตอนนี้กำลังหลงครับ หาบาร์บีกอนไม่เจอ
โรบินสันเรามีสองชั้นนะที่นี่มีสาม
เป็นรองมาจริง
อ๋อเรากันถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
บาร์บีกอนเขามีสามชั้นเหรอวะ
หลงอยู่สามวันนี้อ่ะกูอยู่ซานเซามากี่ปีครับ
สามครับ
ทำไมครับ
หลงไง
นี่ครับ เราจะมากินอันนี้กันครับ
การนี้ครับ
ชิมเลยบาร์บีกอน
เราจะมาดูกันครับว่าเราจะได้กินบาร์บีกอนกันไหมครับ
เดี๋ยวกูต้องเข้าไลน์ใหม่ เข้าเกมใหม่อ่ะนี่นะครับ ได้มาแล้วกะแกงกะแกง
เอ อตอนแรกบอกว่าหมดแต่กูไปเสือกมีอีเหี้ย
ไอ้เหี้ยมาแล้ว เรามาชิมกันดีกว่า
โชว์นะนี่ครับอ้ำงำงำ
จะติมหมดหรือเปล่า มีคาราเมลด้วยครับนิดนึง
คุ้มไหมครับกับการที่นั่งมาร้อยโล
คุ้มครับ มาถึงร้านอะคุ้ม
อ๋อ เนี่ยนะครับ
งาม แปลก
เย็นชิบหายเลยเฮีย
ๆใกล้ติ่มไอ้เหี้ย
เย็นฟันอ่ะ
รสชาติเป็นไงครับ ไอติมวานิลา
มันมันจะไม่วานิลาก็ไม่วานิลา
มันนมนมอ่ะนมนม
อืม
เนียนเนียน
ไอติมนมหมี
เออเออใช่ใช่มาแล้วครับ
ไอตรงเนี้ยจืดชิบหายเลยไม่มีความหวานเลย
เป็นคอนเฟกไงมันเป็นคุกกี้
แต่กูว่ามันเนื้อเนื้อมันเนียนเกินอ่ะ
กูว่าในคุกกี้อาร์เซนอลเอามาบด
มันเหมือนแบบเนื้อมันแบบมันมันเนียนเกินไปอ่ะ
มันไม่ใช่บิงซูมันเป็นคล้ายๆบิงซู
แต่มันไม่ใช่นะมันร่วนๆแล้วมันแบบแม่งเย็นฟันจัดอ่ะ
ใช่ครับ
มันก็อร่อยดีนะมันเพลินดี
รสชาติก็ใช้ได้นะครับ โดยรวมไปว่าอะไรอร่อยปะ
ก็อร่อยนะ
แต่คุ้มไหมแค่มาไม่คุ้มหรอก
ไม่คุ้ม แปดร้อยโล
แล้วมาทำไมวะ
น้ำไปแดก
นี่แหละครับไอ้เหี้ย
ฮะ
นี่ครับคนเล่นของเล่น
เหี้ยอะไรไม่เล่น
คนเล่นของเล่นเด็กนะครับกินบาร์บีคิวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับนะครับประมาณทุ่มหนึ่งไม่มีอะไรมาก
เราออกเราเราออกมาแต่ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ตอนแรกคือจะกลับว่าจะแบบ
เก้าโมง
เก้าโมงแล้วก็กลับสักบ่ายสองนี่กลับทุ่มหนึ่งแม่งเลยคุย
มาทั้งทีก็ให้คุ้มนะครับ ทุ่มปรากฏว่าทุ่มหนึ่งตุ๊กๆไม่อยู่แล้ว
ไอ้สัส
โอเคครับผ่านไปหนึ่งวันเราก็ได้โค้ดมาแล้วนะและเราก็ไปแลกกับตัวเกมนะครับตอนนี้ผมก็จะได้พี่ก้อนมาแล้วนะครับโคตรสวยเลยอันนี้ก็จะเป็นตัว Limited Edition นะครับนะเนี่ย Limited นะครับก็หมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดมีนานั่นเองนะฮะ ตอนที่ผมลงคลิปก็น่าจะเลยมาแล้วนะฮะ คลิปดองคลิปดองอันนี้ก็จะเป็นตัวตกแต่งเฉยๆนะนะไม่มีอะไรมากครับเอาไว้ยืนในบ้านเรานะเออยืนในเมือง ก็สวยงามครับนะเออตามท้องเรื่อง นี้ผมก็ได้จัดร้านไปแล้วนะเตรียมตัวรับพี่ก้อนเรามานะครับนะและผมก็ได้วางเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหสวยงามพระรามแปดมา mission complete นะฮะเออ ก็คลิปนี้มีแค่นี้ครับนะไม่มีอะไรมากมายครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นั่นเองฮะสำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ See you again ครับ